สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Tun TV Online วันนี้ก็จะมาเล่น Bed Wars ฟาร์มแรงค์ EP ที่ 3 กันนะครับ ขออภัยเรื่องเสียงรบกวนด้วยนะครับ ไปกันเลยเพื่อน ไปไปไป let's go let's go รู้สึกว่าตานี้น่าจะแพ้ใครทำอะไรวะ เฮ้ย ถอยก่อนดีไหม เอาเลย เออ เพื่อน เอาเลย เอาเลย ทวงเวลาไว้ทวง ทวง เอ้ย ไปแล้วนะเพื่อน เออ เป็นไง ตายบอไม่ตาย ตายแล้ว เป็นยังไงล่ะ ได้บล็อกมาอยู่ เพื่อนถุงเราไว้ก่อนได้ไหม ถ่วงเวลาไว้ก่อน ที่มันมีคนเก่งหรือเปล่าเนี่ย ให้เดาว่าใช่เลย เอาเพื่อน มันสัตว์เลี้ยงมันโจมตีด้วย ป้องกันเตียงไหมวะ รู้สาเหตุแล้ว ตัวอะไรอ่ะ สีอะไรวะ อ๋อวอดก้า มันใส่น้ำยา ใช้น้ำยาวะ พอทีหมดน้ำยามันก็จะหนี เฮ้ย เอ้ย ถอยก่อนแหละ ให้มันไร้น้ำยาก่อน แต่รู้สึกว่าน้ำยามันจะไม่หมดเลยนะเนี่ย อีเพื่อน ไปแล้วนะ ไม่ได้เตรียมของไว้ซะด้วย ฟื้นฟูเลือดก่อน อันนี้มันเพิ่มเลือดนี่หว่า สวยซ้ำสวยซ้อน ต้องใช้ของในคลัง โอ้ยไม่นะ เฮ้ย มันฆ่าเพื่อนเราหมดเลย เอาไงดี ตัวฟ้า ฟ้าเก่งกว่าเดิมว่ะ หมดน้ำยาไปซะ เรียบร้อย ว่าจะเก่งไหม โอ้ นี่ก็เห็นจะเก่งนี่หว่า เก็บทองก่อน ต้องรีบ ต้องเหลือเอ็นโพใช้ จังหวะนี้เราก็ใช้ซื้ออันนี้ไป ยังไม่เห็นเก่งเลย แต่เลือดมัน ฟื้นฟูไวมากนะเนี่ย เฮ้ยเหมือนมีคนยิงวะ ไอ้เขียวนี่หว่า เฮ้ยฆ่า อีกตัวก็ตายแล้วนี่หว่า จะเอ๋ ตัว ต้องรีบแล้ว เฮ้ย พวกฟ้าทำอะไรไว้ มา มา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 ขอไปเรื่องเสียรบกวนด้วยนะครับ มา ทีนี้ อัปเกรดจัดเต็มแล้ว ไอตัวทำลายเตียงเราก็ยัง อยู่ด้วย ขอมาทีนี้ มานี่ มา ตอนแรกทำอะไรไว้ใช้น้ำยาเหรอ ตอนนี้ไร้น้ำยาแล้วนี่นึกว่าจะเก่ง damage ทีละ3มาดิ เฮ้ย มา เฮ้ย อุ้ย ฮันแน่ นึกว่าจะเก่ง คราวนี้เหลือเรากับเขียวตัว คนเดียวแล้ว มาดูกันพรุ่งนี้จะ มีน้ำยามาสู้กับเราอีกไหม อุ้ยเฮ้ยธนูว่ะธนูว่ะ เอาว่ะ อย่าใช้ธนูดิวะ เฮ้ยอย่าลุมอย่าลุมดิ สามก็มา เฮ้ย มาไม่ได้ดิ ตายไปด้วยกันซะ แกน่ะ เฮ้ยลุมวะ มาดิวะ เอาเกาะเพชรก่อนเลย จัดหนักจัดเต็มนักเหรอ ไทยคนนั้นตายสวยแน่ถ้าเลือดเราเพิ่มนะแกนะ ไอ้ ไม่รู้ว่าอ่านว่าไอจริงหรือเปล่า เฮ้ย ถอย เอื้อ แคปไว้ Let's go ก้าวหน้าต่อไป สำหรับที่ใครยังไม่รู้นะครับ ผู้ติดตาม5,000 ซับผมจะเปิดหน้า มา วินาทีนี้ น่าจะไหวอยู่นะ จากตอนแรกดูไม่ไหว เดี๋ยวต้องดูแรงด้วย แต่ธนูยิงได้แล้ว อัปเดต คลิปต่อไปเราจะเล่น Toilet Tower Defense นะครับ โหมด Normal เล่นเดี่ยวนะครับ ไปดูกันว่ามันจะเข้มข้นขนาดไหน ช่วงคลิปหน้านะครับผม สปอยไว้ก่อนเลย แต่มาลุ้นกันว่าผมจะชนะหรือไม่ โอเค เอาสีฟ้า โชคดีที่ ให้เพื่อนไม่ไปลุยเหรอ เอาสีฟ้า จะเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง หรือบุคคลที่สองดี เล่นทั้งสองไปเลย ไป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  จะเก่งสักแค่ไหนกัน ดาบทองเหมือนกันเหรอ เอาเลย เมื่อกี้สีฟ้าจากเกมที่แล้วทำอะไรไว้ นึกว่าจะเก่งนะ โอ้ มีให้ดู อีกตัวนะ อีกตัวนะ อยากไฟกันนักเหรอ มัน นั่นไง ว่าแล้ว เฮ้ มันจะไปตรงกลางกับเพื่อนเหรอ จะเอ๋ตัวเอง อยากหนึ่งหนึ่งเหรอ จัดให้ อยากโดนตกลงมาตายเหรอ เดี๋ยวจัดให้ เฮ้ย เป็นไรนักหนาวะ มันต้องเหลี่ยมแน่ๆ เหลี่ยมอย่างนั้นเหรอ อุ้ย เงา ขนาดยังไม่ได้ใส่กล่องเนี่ย ดู จะใส่มันเลยก็ได้นะเพื่อน แชะ มา พา ไปกันต่อเถอะนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าทำหน้าปกคลิปยังไง สอนไว้แล้วนะครับ คลิปที่แล้ว คลิปวิดีโอนะครับ กดเข้าไปดูได้ 3 นาทีกว่า ขั้นตอนง่ายๆนิดเดียว ตาสุดท้ายละ โอ้ เมื่อกี้ดูไม่ทัน ตั้งอีก 3 ทีมจะเอายังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อน อันนี้ อุ้ย โอเคสีแดงข้ามไป ผมจะเล็งพวกกาดก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่เล็งก่อน มันชอบหนีนะครับไอพวกแรงน้อยน่ะ อยากขึ้นแรงเอา เขียวก่อน แต่ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ มีแต่ทีมโหดๆว่ะ อุ้ยนั่นไงพูดปุ๊บ ไอเขียวพังอันนั้นเลย พังเรด กรีนพังเรดแล้ว มันแล้ว เฮ้ยเราจะตาย ไม่ได้นะ เด้งดิว่าเห็นดาบอยู่ อันนี้ใช่คนที่ตายหรือเปล่าไม่ใช่ คนที่ตายคือ CAREFUI จองไงดีนะ ต้องซื้อไอ้พวกบล็อกนี้ไว้ก่อน ซื้อนี่ด้วย เร็วเร็วเร็ว โอ้โหไม่นะ เร็ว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  คราวนี้อุ้ยตกใจหมดนี่ไงไอ้สไปเดอร์แมนคนที่วางเนี่ย อ๋อมันวาร์ปมานี่เอง เราจะไม่ยุ่งเขามาก ไป ตอนนี้ทองเหลือศูนย์แล้ว เพื่อนอีกคนก็หายไปไหนไม่รู้ไอ้นักล่ามังกร หรือว่า มีสองคนนี่หว่า ไอคนนั้นอะ RIFB อยู่ไหน อย่าบอกนะไปแอบ กับไอ้สไปเดอร์แมนอะ แบบหมายถึงวางบล็อกขึ้นไปนะครับ นั่นไงสองคนจริงด้วย ไม่น่าละใครถึงเล็งธนูคน มีคนเล็งธนูคนหนึ่งวางบล็อกคนหนึ่ง นั่นไงสองคนจริงด้วย เป็นนักล่ามังกรสักทีดีนะ แล้วก็เป็นนักล่ามังกรนะทุกคน ถึงในรหัสนี้จะไม่เป็น นักล่ามังกร แต่รหัสอื่นเราเป็น2รหัส แต่เรามี4รหัสนะครับ รหัสที่1คือตอนนั้น ผมเล่นตอน 5-6 ขวบ นะครับรหัสที่1น่ะ แรงมันไม่ใช่แบบนี้นะมันจะเป็นแรง แบบ ไม่สวยอย่างเงี้ยเรียกว่าไม่สวยเลยนะ มันจะแบบ ตอนนั้นผมเล้งอะไรไม่รู้ ว่าสีม่วงหรือสีเพชรนะ เอ้ยมีคนมาแย่งเราวะ ช่างเพื่อนไปเราก็ได้อยู่ดี ปะ เราไปบวกแล้วสินะ
โอ้โหมันตาย
วางบล็อกทำไมเงา
สมาธิ หรือว่าจะตายแล้ว
เงา
แต่ว่าเหมือนยังอยู่
เขาก็ใช้เหมือนกันนี่หว่า
เจ็บเบา
ไอ้พวกสีอยู่ไหนกันแล้ววะ
อืม
เจอสีเงินวะ
ไม่แต่ว่าอยู่
เจกำลังหลบหนีสีแดง วางกันเพื่อนไว้ รู้สึกว่าแดงคนนี้จะโหดมากเลย
ก็มีแต่
เอ้ย เข้ามา จะหนีไม่ได้แล้วนะเนี่ยรู้สึกว่าจะหนี ไปฟาร์มตรงกลางเลยดีกว่า
แต่ไม่เฉยๆ
มีกระจก90อันไม่รู้ได้มาจากไหน ได้มาจากตอนฆ่าคนหรือเปล่า
เรียกอะไรครับ
เจอสีแดง พูดปุ๊บเจอปั๊บเลย
แต่มัน
ใช่สีแดงนะ เข้ามา อุ้ยอุ้ยเกาะถึกเกาะถึก เกาะโคตรถึก มาละบายบาย
ตามมาโอ้ยมัน
มันต้องตามมาได้แน่
ตอบไม่แบบโอเค ไม่ให้ตอบ
จะไปละ
เจ็บทีไปไหน เจ็บ
เหงาบายบาย เราไม่ได้โง่เว้ย เราไม่ได้โง่อยู่ต่อหรอกเว้ย บายบายเพื่อนจัดการเลย
ตอบ
เรารู้นายทำได้ ช่วยโลกของเราไว้
แล้วสิ
เจอเนี่ยออกเลยเหรอ ออกไปทำไมอ่ะกลัว ได้แล้ว1คิวเล็กหนึ่ง อยู่บนนุ่น เข้ามาดิวะ กล้าฆ่าเดี่ยวเลยเหรอ ทีหนึ่ง แคปอีก มันไม่เห็นแรง สื่อถึงว่าแรงตอนนั้นเราเท่าไหร่มา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงจบเท่านี้นะครับบ๊ายบาย